โอ้โหเช้าวันนี้ วันเสาร์สบายสบายอีกแล้วนะเล็กมา จิบกาแฟกลางคลองเลยนะ ก็ พายเรือลำน้อยเนี่ยนะ นี่ เรือลำน้อยของน้าเล็กเนี่ย พายเรือก็ จิบกาแฟกันนะชมธรรมชาตินะ อยู่ สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดเลย สวยงามฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ วันเสาร์ว่างๆนะก็เลย ถือโอกาส จิบกาแฟโอ้โหดูฮะ <laughs> สัมผัสธรรมชาติกันนะ อยู่กันแบบ ธรรมชาติธรรมชาติฮะ ข้างหน้าก็จะมี เหมือนจระเข้เลยเหมือนเราอยู่ใน อะไรนะ ป่าอเมซอนฮะอยู่แม่น้ำอเมซอนเนี่ย สัมผัสธรรมชาติแบบนี้สุดยอดเลย นั่งบนเรือจิบกาแฟฮะเนี่ยเนี่ยบนเรือเล็กๆของน้าเล็กเนี่ย เพลินนะฮะเนี่ย เราจะได้เห็นธรรมชาติที่แบบใกล้ชิดจริงๆ มีเสียงนกเสียงอะไรเนี่ย เรานั่งจิบ กาแฟบนฝั่งมันก็จะเห็นอีกแบบหนึ่ง พอเรามาลง จิบกาแฟในคลองมันก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งนะธรรมชาติสวยๆ เดี๋ยวจะลอง พายไปฝั่งนู้นสักหน่อยนะชมบรรยากาศหน่อย บรรยากาศริมคลองก็จะเป็นแบบนี้แหละ เราเคยมองแต่ ด้านบนนะลงมา มองบรรยากาศในคลองกันบ้างนะ ก็ถือว่า สวยงาม นะก็เป็นอีกแบบหนึ่ง วิวสวยๆอีกแบบหนึ่ง มองไปไกลๆก็จะเห็นสะพานนะข้างหน้า ปลาเยอะที่นี่ชะโดนี่เยอะ ที่สำคัญน่ะ ตัวเงินตัวทองนี่เยอะมาก ฝนตกกันหรือเปล่าเนี่ย ที่อื่นตกเราไม่ตกนะเขาบอกว่าวันที่สามฝนจะตก ไม่ตกเลย น้ำเนี่ยเริ่มแห้งขอดละ น้ำตรงนี้ก็ไม่ได้ลึกมาก น่าจะประมาณถึงแค่เอว เดี๋ยวจะพา พายลอดสะพานสักหน่อย ชมบรรยากาศข้างหน้ากัน โอ้แสงอาทิตย์ก็มากระทบละ อาจจะเอาเรือไว้ที่ท่าใต้สะพานนี่ก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อน โหน้ำใต้สะพานก็แห้งขอดมากเลย นี่ เรามาถึง ธรรมชาติตรงสะพานเนี่ยน้าเล็กพาชมสะพาน สวยๆนี่ฮะบรรยากาศแบบนี้ แล้วมาดู ตรงต้น ฉำฉาหรือจามจุรีที่เราเอาไม้ พวกสับปะรดสีพวก อะไรมาเกาะกันเฟิร์นต่างๆนะโบตัน อะไรเงี้ยก็ สวยงามดีครับเนี่ย ก็รอสักหน่อย อีกสักระยะหนึ่งก็คงจะสวยงามมากขึ้น เนี่ยธรรมชาติบางทีมันมันไม่มีแต่เราสร้างขึ้นให้เป็นธรรมชาติที่สวยงามได้ สวยจริงๆเดี๋ยวมาพายเรืออยู่ใต้สะพานดูหน่อยสิเนี่ยเข้าไปในร่องเนี่ย กลับเรือกลับเรือ หมุนหมุนกลับเรือ พายไปฝั่งโน้น โน้นฮะ บรรยากาศแบบนี้ อ่า เก็บบรรยากาศมาฝากกัน พายเรือใต้สะพาน แล้วเราก็จะเก็บเรือตรงนี้แหละ เป็นไงฮะมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ ถือว่า แปลกหูแปลกตาว่างั้นเถอะนะ พามาจิบกาแฟกลางน้ำนะนั่ง พายเรือลำน้อยของน้าเล็กเนี่ย มาชมบรรยากาศ สีสวยงามๆในคลองฮะ น้ำก็ยังใสอยู่ นะแต่ว่าน้ำลดเยอะเลย นี่เห็นไหม ใต้สะพานเนี่ยดูตอหม้อ โผล่กันแบบนี้เลย โอ้ แรงจริงๆนะ เคยมือเมื่อเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย แห้งจน น้ำใต้สะพานไม่มีเลยเดินข้ามสบาย ดูว่าปีนี้จะขนาดนั้นหรือเปล่านะก็ลุ้นกันไปนะก็หวังว่าหวังว่าฝนนะฝนจะมานะทำให้ น้ำเราเนี่ย ขึ้นกลับมาเหมือนเดิมนะ ความสูงของน้ำนั่นแหละตรงตรงคานของสะพานนั่นแหละนั่นแหละคือระดับน้ำที่ แท้จริงนะ ถึงคานเลย บรรยากาศสวยๆยามเช้าเก็บมาฝากกันฮะนะเอาสำหรับคลิปนี้ ก็ สบายๆสไตล์น้าเล็กฮะนะ มาจิบกาแฟกลางคลองกันนะ นั่งบนเรือน้อยนะบรรยากาศดีๆ เก็บภาพสวยๆมาฝากกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ